โอเคครับ ตัวนี้ พอมีไซส์นะครับ ในกล้องดูอาจจะเล็กนะครับแต่เป็นปลาพวงนะครับ นี่ฮะโอ้ย นี่ฮะ วันนี้ก็มาตกปลาอีกเช่นเคยนะครับ ก็ มาหมายครั้งก่อนที่เอ่อ ผม ตีลังกานะฮะ <laughs> วันนี้มา ลองอีกรอบนึง ดูซิว่า จะได้ปลาไหมวันนี้ ต้องหาทางลงก่อนนะครับ เอ๊ะทางก็น่าจะลงได้นะ แต่ต้องค่อยๆนะครับเพราะว่า วันนั้นตีลังกาไปรอบนึงฮะ วันนี้จะทำอะไรเราก็ต้องค่อยๆนะฮะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะตีลังกาอีกรอบนึงอุ้ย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  โอเค หมายนี้หมายนี้ โอ้ ไปไม่ได้ครับ งั้นเดี๋ยว ต้องมาทางนี้ครับ ทางนี้ดู ว่า โอเคหรือเปล่า แล้วเราจะข้ามไปยังไงเนี่ย อืม เดี๋ยว ต้องหาวิธีข้ามก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ค่อยๆไปแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยถนัดด้วยนะครับ โอ้ยถือกล้องคนเดียว ดูก่อนนะฮะ มี อ๋อ ตัวอะไรแปลกๆแถวนี้หรือเปล่านะครับ ว่า ค่อนข้างอันตรายนะฮะ โอเคตรงนี้ก็เป็น ที่พักของ บางคนนะฮะ โอ้ยหมายนี้ก็ ถือว่า โอเคครับไปได้อยู่ เอาตัวรอด จากข้างในนี่นะโอ้ย ลืมไป เบ็ดผมอยู่ข้างหลัง ขอถอดกระเป๋าก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวรอดไม่ได้ โอเค อ่า โอเคครับ มาถึงหมายที่ ต้องการละ โอเคตรงนี้ก็ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวขอเตรียมของก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยว ขอย้ายหมายก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ หมายนี้ก็ได้ปลาเป็นหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูปลานะครับ นี่ครับ ปลาจะอยู่ในถุงเนี่ย ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวเราแป๊บนึงผมขอปรับกล้องแป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับ ปลา ปลาพวงนะครับอยู่ในถุง แล้วก็เดี๋ยว ขอย้ายหมายก่อนนะครับ ขอย้ายหมายก่อนเพราะว่า หมายนี้เงียบละ เราก็ต้อง ตกปลาแม่น้ำก็ต้องย้ายหมายเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆย้ายหมายไปเรื่อยๆ ต้องแบกปลาไปอย่างนี้ครับเดี๋ยวไปถึงแม่น้ำฝั่งนู้นแล้วก็ เดี๋ยวค่อยหา ที่ใส่ ปลานะ ค่อยไปหากระชังเอาอุ้ย โอเคครับวันนี้ มาอีกทางนึงนะครับไม่ล้มแล้วฮะไม่ล้มเหมือนวันนั้นละ อุ้ย ก็ อันตรายอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว ต้องหาเส้นทางขึ้น ที่มันปลอดภัยที่สุด ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเราจะล้มอีก ก็ วันนี้ไม่ได้เอาไมค์มานะครับก็เลย ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่าอุ้ย ลื่นมาก โอ้ย โอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวไปถึงหมายต่อไปเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะฮะ โอ้ โอ้โห น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม โอ้โห มาอือหือ ดูครับที่เราจะไปตกปลา สงสัยวันนี้ต้องได้เอารถจอดตรงนี้ครับ เดินเอาแล้วกัน ตรงนี้ครับน้ำตก ทุกคนเห็นไหมครับนี่ ตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็ มาถึงอีกหมายหนึ่งแล้วนะครับ แต่หมายนี้ก็ต้องเดินลงไปข้างล่าง อีกนิดหน่อยนะครับ เราต้องไปหา ที่ ให้ปลาลงด้วยนะครับเพราะตอนนี้ปลาอยู่ในถุง ก็ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่า เดินอ่าถือถ่ายแบบเซลฟี่นะครับ ก็จะสั่นๆหน่อยโอ้ วันนี้น้ำตรงนี้แรงมากเลยครับ แสดงว่าข้างบนนี่ฝนตกหนักมาก โอ้น้ำตรงนี้แรงมาก ข้างในนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะ โอ้ น้ำแรงเลย โอเคครับ โอ้ทำไมน้ำตรงนี้แรงจังเลยเนี่ย เป็นน้ำป่านะครับ นี่ครับทุกคน เป็นน้ำป่านะครับ โอ้ น้ำแรงมากเลยครับ อ่าโอ้โห โอ้ แถวนี้โดนน้ำเซาะไปหมดเลยครับ โอ้โห โอเคครับ ต้องค่อยๆเดินไปนะฮะ โอเคครับ ก็เมื่อกี้ ไปตก ตรงข้างบนนะฮะก็ได้อยู่หนึ่งตัวนะครับได้มาแต้มหนึ่ง ก็ตกปลาแม่น้ำก็จะประมาณนี้แหละครับ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเด็กดอยฮะ ก็ หาเอาไปกินด้วยแล้วก็หาเอาไปเลี้ยงในบ่อด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้ามี เวลาแล้วเดี๋ยวผม จะไปถ่ายบ่อปลา ของผมที่สวนให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ต้อง เดิน มา ข้างล่างนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นหมายประจำนะฮะที่ผมมา ครั้งก่อนก็ได้ปลาตรงนี้สองสามตัวนะฮะ วันนี้ก็จะไล่ตกปลาเรื่อยๆเลยนะฮะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่กินแล้วเดี๋ยวก็น่าจะลงไปข้างล่างต่อนะฮะ เพราะข้างล่างก็ยังมีอีก หมายสองหมายนะครับ ที่ น่าตกแล้วก็คิดว่าน่าจะมีปลานะฮะ แต่ตอนนี้ก็ มา ที่นี่ก่อนแล้วกัน เพราะว่า ค่อยๆไล่ลงไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าจากบ้านผมลงมาจากข้างล่างนี้ก็ประมาณ หกเจ็ดกิโลครับ ประมาณนั้น ก็ ยัง อ่า โอ้โห ผมว่าตก ไม่น่าจะตกปลาได้ครับ โอ้โห ผมว่าไม่น่าจะตกได้ครับพี่น้อง เพราะว่า น้ำแรงแล้วก็ น้ำเหลืองด้วยครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ครับน้ำแรงและน้ำเหลืองด้วยครับเนี่ย โอ้น้ำเหลืองมาก น้ำแรงและเหลืองมาก สงสัยวันนี้ ฝันคงสลายครับ เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกหนัก รอบนึงนะฮะตอนนี้น้ำป่าน่าจะเริ่มไหลเข้ามา โอ้ทำให้น้ำ แรงแล้วก็เหลืองมากเลยครับ ก็เดี๋ยว มาถึงละไหนๆก็มาถึงละก็ จะลองสัก ไม้สองไม้นะครับ ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า อ่า ตอนนี้ก็ น้ำมันแรงมากเลยนะครับปลาไม่กินเลย ก็คงจะย้ายหมายนะครับดูครับน้ำแรงมากแล้วก็น้ำเหลืองมากเลยนะครับ ครั้งก่อนที่ผมได้ปลาก็คือตรงนี้นะครับ แต่วันนี้โอ้โหน้ำเหลืองมากเลยครับ ก็ คงจะ ย้ายหมายนะครับ ก็เดินทางต่อนะครับ เดินทางเพื่อจะย้ายหมายนะฮะ ดูซิว่าวันนี้จะได้ปลากี่ตัวมาตั้งหลายหมาย ทางอยู่ไหนเนี่ย อ่า ตอนนี้ก็มาอีกหมายหนึ่งแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว จะเดิน ดูนะครับว่า จะ พอตกได้หรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ฟังเสียงน้ำแล้วน่าจะ เอ่อ น้ำน่าจะแรงครับ น้ำน่าจะแรงน่าดูเลย ก็ คง ต้องรอลุ้นดูนะฮะ ว่าจะตกได้ปลาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ ดูเหมือนน้ำจะแรงมากเลยนะครับ เป็นไงครับช่วงนี้ บ้านผม ฝนตกตลอดเลยนะครับ ตกมาเป็นอาทิตย์ละ ก็ยังไม่หยุดเลยแต่วันนี้พอมีแดดหน่อยนะครับก็เลยว่า อยากจะมาถ่ายคลิป โอ้โหทุกคน น้ำเหลืองมากเลยครับ ไม่รู้ว่า จะตกได้ปลาหรือเปล่านะครับ น้ำแรงแล้วก็เหลืองมากเลยครับ โอเค มาถึงแล้ว วันนี้ไม่ได้เอาไมค์มานะครับไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเสียงผมหรือเปล่า แต่เดี๋ยวผมให้ดูน้ำนะครับ นี่ครับทุกคน น้ำเหลืองมากเลยครับ อันนี้คือน้ำป่าเลยนะครับทุกคน เนี่ย พวกนี้คือน้ำป่าเลยนะครับ แสดงว่าเมื่อกี้ข้างล่างนี่ฝนตกหนักครับที่บ้านผมก็ตกนิดเดียวเองนะฮะแต่ สงสัยข้างล่างนี้น่าจะตกหนักนะครับ เพราะว่า น้ำเหลืองหมดเลยครับ น้ำเหลืองมาก โอ้ อย่างนี้นี่อย่างนี้แล้วผมจะตกได้ปลาไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็ต้อง รอดูนะครับ แล้ว ถ้าได้ปลาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ <laughs> ครับผม ตอนนี้ก็ได้ปลามาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้พอมีไซส์นะฮะ โอ้กินเบ็ด แรงมากเลยนะครับ โอ้โห แข็งแรงมากครับ ตัวนี้แข็งแรงมาก โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ พอมีไซส์นะครับ ในกล้องดูอาจจะเล็กนะครับแต่ ถ้าเกิดว่าดูจริงๆนี่ตัวใหญ่อยู่นะฮะ โอเคครับสวัสดีครับ ตอนนี้ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อย อ่า ตอนนี้ก็คือ ปลานะฮะ ปลานะฮะ ตัวนี้นี่พอมีไซส์ฮะ เดี๋ยวขอเทใส่ ขอเทใส่ถังนะฮะ ขออนุญาตเทใส่ถังก่อน ได้แค่สองตัวแต่ ตัวนึงพอมีไซส์ฮะ เอา สงสัยวันนี้คง ต้องได้เอาไปปล่อย ต้องเอาไปปล่อยบ่อนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ให้ดูนะ
เอาเลยนะแม่
เอาตัวใหญ่ให้ดูเลยนะ นี่ฮะปลาพวงครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาไปให้กล้องดูใกล้ๆนะ โอ้โห ตัวนี้เป็นปลาพวงนะครับ นี่ฮะโอ้ย นี่ฮะ อันนี้ตัวใหญ่นะฮะ
ไปบ่ได้ก็บ่ได้ซื้อมานะ
อันนี้คือตัวเล็กครับ นี่ นี่ตัวเล็กครับ ตัวแรกตัวเล็ก เต็มแรกนะฮะที่ไปตก โอ้ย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  นี่ฮะ โอเคครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็คง ลาเพื่อนๆแค่นี้นะครับ เปียกไปหมดแล้วเดี๋ยวจะเอาปลาไปปล่อยที่บ่อนะฮะ ก็ เดี๋ยว ตามผมไปแล้วกันนะครับ ไป คุณ มองไม่เห็นตัวปลาครับ เดี๋ยว จะเอาปลาไปปล่อย เป็นสวนดอกไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกดอกไม้นะ แล้วก็บ่อปลาจะอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า มืดสักหน่อยนะครับ ใช้โทรศัพท์ถ่าย ก็ จะประมาณนี้ครับ เอ้ย เนี่ยครับ นี่เป็นบ่อ บ่อปลานะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูปลาก่อน นี่นะครับปลา อันนี้คือตัวใหญ่นะครับ ไปลงบ่อ ตุ่ม ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวเล็กนะครับ นี่ครับตัวเล็ก ตัวเล็ก เสียดายครับเมื่อกี้ตอนตัวใหญ่กิน ไม่ทันได้ถ่าย ก็ เดี๋ยวจะปล่อยปลานะฮะ เลี้ยงให้โตกว่านี้ครับค่อยมา ตกกินฮะ โอเค โอเคครับ ก็ ลาเพื่อนๆกันตรงนี้เลยนะฮะ